หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้กรมการจังหวัดยโสธร ขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรและสหกรณ์ ดังนี้ จัดทำโครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการ กิจกรรม ส่งเสริมศิลปินวิถีอีสานจังหวัดยโสธร และโครงการรณรงค์และประชาสัมพันธ์เกษตรอินทรีย์วิถียโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร จัดกิจกรรมยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์ เมืองแห่งวิถีอีสาน เกษมสำราญดินแดนเหมันต์ ณ เมืองพญาแถน ยโสธรวินเทอร์ มหานครแห่งความสุข สีสันวัฒนธรรมยโสธร 2023
เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2566 นายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานวันดินโลกประจำปี 2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยโสธร หัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัด ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยโสธรเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง กิจกรรมส่งเสริมหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร โดยมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ด้วยการเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊ก โซเชียลมีเดีย หอกระจายข่าวมากกว่าจำนวน 50 ครั้ง จัดหน่วยปฏิบัติการระดับพื้นที่ Mobile Unit ออกติดตามเยี่ยมเยียน ถ่ายทอดความรู้ตามโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ปี 2567 ด้วยงบส่งเสริมการเกษตรจำนวน 9 เครือข่าย รวม 270 รายในพื้นที่ 9 อำเภอ การจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร 1. ฟางข้าวและตอซัง จัดการด้วยวิธีไถกลบและอัดฟางก้อน มีปริมาณเศษวัสดุเหลือใช้ที่จัดการแล้วทั้งหมดโดยประมาณ 165,739 ตัน ใบอ้อย จัดการด้วยวิธีไถกลบและส่งโรงงานพลังชีวมวล มีปริมาณเศษวัสดุเหลือใช้ที่จัดการแล้วทั้งหมดโดยประมาณ 2,769 ตัน โครงการส่งความสุขปีใหม่ 2567 ให้บริการผ่าตัดทำหมัน ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธร ดำเนินโครงการภายใต้แผนการดำเนินงานโครงการส่งเสริมความสุขปีใหม่ ประจำปี 2567 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และยังเป็นการดำเนินงานตามโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี นายธานินทร์ จุฑาทิพย์ชาติกุล ปศุสัตว์จังหวัดยโสธร นำทีมปศุสัตว์จังหวัดยโสธร และปศุสัตว์อำเภอทั้ง 9 อำเภอ ให้บริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนให้สุนัขและแมวฟรีจำนวน 100 ตัว เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและควบคุมประชากรสุนัขและแมว อีกทั้งยังให้คำแนะนำเรื่องการเฝ้าระวังและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และการส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงสุนัขและแมวอย่างถูกวิธีและมีความรับผิดชอบ เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าทั้งคนและสัตว์ รวมทั้งให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งมีการปฏิบัติอย่างถูกต้องเมื่อถูกสุนัขกัด จัดงาน Kick Off พิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2567 โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2567 นายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Kick Off พิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2567 ให้กับเกษตรกรจังหวัดยโสธร ณ ที่ว่าการอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ให้เกียรติมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยจังหวัดยโสธรได้นำร่องมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรเป็นแห่งแรกที่อำเภอเลิงนกทาจำนวน 200 ราย ซึ่งมีการคิกออฟทั่วประเทศพร้อมกันจำนวน 25,000 ราย ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ที่ต้องการให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพ มีรายได้ และมีความมั่นคงในชีวิต กิจกรรมการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจให้กับสหกรณ์สมาชิก โครงการส่งเสริมสถาบันเกษตรกรเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรสินค้าข้าวแบบครบวงจร กรมส่งเสริมสหกรณ์จัดฝึกอบรมออนไลน์เสริมสร้างศักยภาพของสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์เพื่อยกระดับสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร กิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร กิจกรรมส่งเสริมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี